ความคืบหน้าคดีของน้องชมพู่นะครับเด็กหญิงสามขวบหายออกไปจากบ้านสุดท้ายกลายเป็นเป็นศพอยู่ที่ภูเหล็กไฟ
ค่ะ
จนถึงวันนี้เนี่ยสี่สิบเก้าวันแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะ
อืม
ที่น้องเนี่ยเสียชีวิตยังไม่มีการออกหมายจับใครพบแต่เพียงผู้ต้องสงสัยเท่านั้นเมื่อวานนี้เนี่ยอย่างที่เรานำเสนอไปว่าพ่อและแม่ของน้องชมพู่ถูกเชิญตัวไปสอบปากคำอีกครั้งหนึ่ง เป็นครั้งที่ยี่สิบแล้วครับคุณผู้ชมที่มีการไปสอบปากคำนะฮะ ทีนี้นักข่าวของเราคุณวิภาดานิ่มทองก็ได้ไปคุยกับพ่อและแม่ของน้องชมพู่ เขาบอกว่าตำรวจยังถามคำถามเดิมๆถามวนไปวนมาถามคำถามเดิมๆอยู่ แต่ตำรวจเนี่ยมุ่งเป้าไปที่ปมขัดแย้งของคนใกล้ชิด หรือตำรวจพยายามจะถามว่ามีใครในบ้านไปรู้เห็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องผิดกฎหมายหรือเปล่า
อืม
แม่ของน้องชมพู่เนี่ยบอกว่าตอนนี้ก็รอแต่ ดี เอ็น เอ รอผลตรวจให้มันชัดเจน และภาพที่เห็นเนี่ยคือมันเครียดกันทั้งบ้านเลยทั้งพ่อทั้งแม่พอสอบปากคำเสร็จต้องไปตรวจร่างกายวัดความดันนะฮะ
บอกไหมว่ามุ่งเป้าปมขัดแย้งคนในพื้นที่หรือปมยาเสพติดหรืออะไรแม่ได้มีพูดบ้างไหม
อืมอันนี้ยังไม่มีพูดกับเราค่ะแต่ส่วนมากจะถามเราว่าเราขัดแย้งกับใครไหม ได้ไปรู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องผิดกฎหมายอะไรไหมประมาณนี้ค่ะ
ตอนนี้ผ่านมาเกือบห้าสิบวันแล้วแม่ผล ดี เอ็น เอ น้องตรวจร่างกายน้องแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยผลการตรวจชันสูตรศพได้รับรู้บ้างยังคะ
ยังค่ะอันนี้แม่ยังไม่รู้เลยค่ะ
ได้ถามตำรวจบ้างไหมคะ
แม่คิดว่าถ้าตำรวจเอ่อได้อะไรที่แบบว่ามันมีประโยชน์ท่านก็คงจะบอกเราเองค่ะ
แต่ก็อยากรู้ไหม
อยากรู้ค่ะ
อืม
อยากให้มันจบเร็วๆเหมือนกันเพราะว่า แรงกดดันอะไรอะไรมันก็เยอะ
เนี่ยฮะแรงกดดันอะไรมันเยอะไปหมดเลยทีนี้ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ตลอดทั้งวันเนี่ยผู้คนก็ยังมาให้กำลังใจ
อืม
นี่มีบางช่วงฮะ ครูซึ่งเป็นอดีตครูเคยสอนคุณแม่มาให้กำลังใจคุณแม่โผล่เข้าก่อนร้องไห้เลย เรื่องคดีลูกมันไม่คืบหน้าสักทีนี่ฮะ
อ้อมกอด
คนก็มาให้กำลังใจกันนะฮะ
ค่ะ
ล่าสุดเช้าวันนี้พ่อแม่และครอบครัวของน้องชมพู่ไปทำบุญใส่บาตรที่วัดภูผาแอกครับ ไปทำบุญให้น้องชมพู่มีความหวังว่าตำรวจจะหาหลักฐานและจับคนร้ายให้ได้เกือบห้าสิบวันแล้ว
ที่